กดยังเลย
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้จะมาลอง test ปืนก๊อก สิบเก้า เจน สี่ นะครับ ยิงเผ็ดเลยกัน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ
Okay.
สุดยอดเลย
เสียงดังฟังชัด ตุ่มเพ่ง
สุดยอดฮะ
เรียบร้อยครับ สวยงาม ของเขาดีจริงครับ เห็ดเหล็กขนาดฝ่ามือนะครับ ตุ่มเพ่ง โอเคครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ขอบคุณครับ